แป๊บนึงนะ
ซัน
แล้วพระอาทิตย์อย่างซัน ก็แผดเผาแกอีกครั้งองศา ความกังวลที่ติดอยู่ในใจมาหลายวัน หายไปหมดแค่รอยยิ้มของซัน คนอะไร น่ารักจัง
มาเร็ว ขอบคุณที่มานะ ทุกคน
ต้องเรียกว่าขอบคุณที่ชวนมามากกว่า
ใช่
H B D
ขอบคุณนะ เอลิน
อ่ะนี่ของเรา
ขอบคุณนะ ติน
สุขสันต์วันเกิดนะซัน อันเนี้ยหลวงปู่เสกปลุกเสกให้เองเลยนะ อนุโมทนาจ้า
สาธุ มากินขนมกันเร็ว เราเตรียมมาเยอะเลย นั่งเร็ว นั่งเร็ว วีกินอันนี้ด้วยปะ
เอาอันข้างล่าง
อันนี้เหรอ
แบบนั้นมันเป็น
ไม่ อ้าว
ซัน แล้วนี่เนี่ยเอิร์ธจะมาไหมอะ
เอิร์ธบอกว่าจะมานะ
แล้วจะมากี่โมงอะอยากเห็นหน้านายเอิร์ธของแกแล้วเนี่ย
บ้าของเราที่ไหน
ฮันแน่ แกหน้าแดง
พอหยุดแซว
อยากรู้เลยว่าเป็นคนยังไงทำคนอย่างซันหลงได้ขนาดเนี้ย ก็น่าจะหล่อนะ แกว่าหล่อไหมซัน
พอพอพอกินน้ำไหม
เปลี่ยนเรื่องเขาเขิน แซวไม่ได้ไม่ได้
ยากหน่อยนะมนุษย์ แต่มนุษย์ต้องสู้
น้ำส้มอร่อยปะ
โอเค
เอิร์ธอยู่ไหนแล้วอะมาถูกหรือเปล่า
ซัน
ว่าไงองศา
นี่ซัน รอเอิร์ธอยู่เหรอ
อืม เรากลัวว่าเอิร์ธจะหลงอ่ะ
แล้ว ถ้าเอิร์ธไม่มาล่ะซัน
ก็คงเสียใจแหละ แต่เราว่าไม่หรอก ยังไงเอิร์ธก็ต้องมา เอิร์ธบอกเราแล้วว่าจะมา
ซันคือ เรามีเรื่องอะไรจะบอกซันอะ
เรื่องอะไรหรอ
คือ เรา
อาจเพราะว่าโลกมันเอียงมันเฉียงมันหมุนไปตามทิศทาง